อักขระสู่วิถีเซียน ตอนที่ เก้าสิบสาม รู้แจ้งวิชาเทพเซียน หงยวินมองประตูใหญ่ของเทวสถานที่ประทุแสงสีดำเกรียม หลังจากที่ลังเลเล็กน้อยก็ก้าวไปข้างหน้า แล้วเดินไปด้านหน้าของประตูใหญ่ เขาเรียนรู้จากหลินจือเหยียน ค่อยๆวางฝ่ามือบนประตูใหญ่ สู้ ประตูใหญ่ธรรมดาที่มีเสาสีฟ้าประกายเขียวต้นหนึ่ง แสงห่อหุ้มตัวหงยวิน จากนั้นตัวของหงยวินก็ผ่านประตูเข้าไป ร่างกายหายไปจากที่เดิม เมื่อเห็นดังนั้น แต่ละคนจึงตามกันเข้าไปในเทวสถาน เหลือเพียงคนจำนวนหนึ่งที่ยังลังเลอยู่ด้านนอกของเทวสถาน ไสหัวไป จินเยี่ยนโผล่ออกมาแล้วผลักผู้คนออกไป จากนั้นก็พุ่งเข้าไปในประตูใหญ่ของเทวสถาน ภายในเทวสถานจักรพรรดิปิง ในตอนที่เย่ไหวลืมตาขึ้นอีกครั้ง ก็พบว่าตัวเองโผล่เข้ามาในห้องโถงที่กว้างใหญ่ เห็นเพียงเสาหินที่แกะสลักลวดลายธรรมดา สามสิบหก ต้น ตั้งตระหง่านอยู่กลางโถงขนาดใหญ่ ทุกต้นสูงเกินกว่าร้อยเมตร เสาแต่ละต้นสูงค้ำฟ้าคอยพยุงห้องโถงเอาไว้ ด้านบนของห้องโถงเต็มไปด้วยอักขระเซียนลึกลับหลากหลาย เคลื่อนไหวส่องแสง ค่อยๆหมุนไป เมื่อมองอักขระเซียนที่แปลกประหลาดเหล่านั้น ราวกับมันจะติดตา ด้านหน้าเสาค้ำฟ้าทั้ง สามสิบหก ต้น มีหยกขนาดใหญ่หลายร้อยจ้วงลอยอยู่กลางอากาศ หลินจือเหยียนที่เข้ามาในห้องโถงก่อนใคร กำลังยืนอยู่เบื้องหน้าหยกชิ้นนั้น ที่ตัวหยกมีแสงสีเขียวเรียบเงางามราวกับกระจก นอกจากร่างกายที่ใหญ่โต ทุกอย่างก็ดูปกติไม่มีอะไรแปลก จอมยุทธแต่ละคนที่ตามกันเข้ามา ต่างโผล่เข้ามาในห้องโถงใหญ่ ทุกคนต่างพิจารณาห้องโถงใหญ่นี้อย่างประหลาดใจ ห้องโถงที่กว้างใหญ่เพียงนี้ทำให้ทุกคนตื่นตระหนกไม่น้อย พวกเขาสังเกตการไปรอบๆ จ้องมองอย่างระแวดระวัง วิ่ง ในตอนที่ทุกคนกำลังสงสัยอยู่นั้น เสาหินค้ำฟ้าขนาดใหญ่ทั้ง สามสิบหก ต้น ปรากฏแสงสีฟ้าประกายเขียวพร้อมๆกัน แสงสีฟ้าประกายเขียวจากเสาทั้ง สามสิบหก ต้น ส่องไปรวมกันที่ด้านหน้าของหยกขนาดใหญ่ บนหยกนั้นค่อยๆปรากฏอักษรขึ้น ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เทวสถานจักรพรรดิปิง ทุกคนต่างตาลุกวาว ในตอนที่ยืนอึ้งมองหยกที่เร้นลับนั้น เสียงที่แหบแห้งดังสะท้อนเข้าหูของทุกคน จากนั้นทุกคนจึงเต็มไปด้วยความประหลาดใจ ภายใต้การจ้องมองอย่างระแวง ที่แสงสีฟ้าประกายเขียวรวมกันนั้น มีเงาคนสลัวสลัวค่อยๆเยื้องย่างออกมา คนผู้นี้ราวกับเป็นภาพลวงตา ทำให้คนไม่วางใจ เหมือนกับเจอดอกไม้ในสายหมอก ครึ่งจริงครึ่งลวง ร่างสลัวของคนผู้นี้ยืนอยู่กลางอากาศตรงด้านหน้าของหยก มองลงมายังผู้คนที่ดูหวั่นเกรง เจ้าเป็นใคร จอมยุทธหลายคนกลัวจนเสียงสั่น ร่างของคนผู้นี้สั่นไหวอยู่กลางอากาศ ราวกับเป็นวิญญาณ แต่ดูแล้วคล้ายกับคนชราคนหนึ่ง ลมปราณมหาศาลที่แผ่ออกมาจากร่างของเขานั้น เอ่อล้นไปทั่วทั้งห้องโถง เย่เหวยค่อยๆเดินไปที่หลินจือเหยียน มองร่างขนาดใหญ่ที่อยู่กลางอากาศด้วยความระแวง ใบหน้าที่งดงามของหลินจือเหยียนค่อยๆเงยขึ้น มองไปบนอากาศ ราวกับกำลังคิดอะไรอยู่ นางเคยได้ยินเรื่องเล่าของจักรพรรดิปิงมาบ้าง แต่จากที่มองดูพลังของจักรพรรดิปิง แข็งแกร่งกว่าที่นางจินตนาการไว้มาก ฮ่าฮ่าฮ่าข้าคือใคร ข้าก็เกือบจะลืมไปแล้วว่าข้าเป็นใคร ยุทธภพนี้มันผันผ่านไปหลายปี ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลง เกรงว่าไม่มีผู้ใดจะจำข้าได้แล้วหรือ ร่างนั้นหัวเราะเสียงดังลั่น น้ำเสียงแฝงความหมายที่หดหูใจ ท่านใช่จักรพรรดิปิงหรือไม่ เสียงที่ดังฟังชัดของหลินจือเหยียนดังขึ้นมาในห้องโถงใหญ่ จักรพรรดิปิงหรือ ไม่ใช่ ข้าไม่ใช่ ข้าเป็นเพียงข้ารับใช้เท่านั้น ข้าปกป้องเทวสถานจักรพรรดิมานานถึงสามร้อยกว่าปี ในที่สุดก็มีคนย่างเข้ามาในเทวสถานแห่งนี้ พวกเจ้าสามารถเรียกข้าว่าผู้หยวนได้ เงาสลัวที่เรียกตัวเองว่าเป็นข้ารับใช้ของจักรพรรดิปิง มองดูทุกคนอย่างนิ่งสงบ ข้ารับใช้ของจักรพรรดิปิงหรือ ทุกคนต่างตื่นตระหนกไม่น้อย พวกเขารับรู้ถึงลมปราณที่น่ากลัวของชายชราผู้นี้ เขาจะต้องเป็นคนหนึ่งที่แข็งแกร่งอย่างมาก จักรพรรดิปิงนำมรดกของตัวเองมาไว้ในเทวสถานจักรพรรดิปิง ทั้งยังกำหนดข้อห้าม ให้มีเพียงผู้ที่อยู่ภายในขอบเขตจอมยุทธสิบดาราเท่านั้นถึงจะเข้ามาได้ จะได้ครอบครองมรดกของจักรพรรดิปิงหรือไม่ คงต้องขึ้นอยู่กับโชคชะตา น้ำเสียงที่ดูเดียวดายของผู้หยวน ดังไปทั่วห้องโถง หากในพวกเจ้าผู้ใดได้รับมรดกไป ข้าก็จะเป็นอิสระ มรดกของจักรพรรดิปิงหรือ เมื่อได้ยินคำพูดของเฒ่าชรา ทุกคนต่างตื่นเต้นอย่างเสียไม่ได้ ผู้แข็งแกร่งเชกเช่นจักรพรรดิปิง มรดกที่เหลือไว้จะต้องไม่ธรรมดา แม้แต่เย่เหวยและหลินจือเหยียนต่างก็ยินดีอย่างเสียไม่ได้ สายตาของจินเยี่ยนคลั่งไคล้เป็นอย่างมาก แน่นอนว่า อยากจะครอบครองมรดกของจักรพรรดิปิงนั้นไม่ใช่เรื่องที่ง่ายได้ พวกเจ้าจะต้องผ่านการทดสอบทีละคนทีละคน น้ำเสียงที่แหบแห้งของคนแก่ผู้หยวนมีรอยยิ้ม พวกเจ้าเห็นหยกด้านนี้หรือไม่ บนหยกด้านนี้มีเศษเสี้ยวหนึ่งบทที่เป็นเคล็ดลับเซียนแห่งโชคชะตาทั้งเจ็ดสิบสอง วิชายุทธสิบสองบท ในปีนั้น จักรพรรดิปิงได้รู้แจ้งวิชาเทพเซียนบทหนึ่งจากหยกนี้ ทำให้การพัฒนาเกินคำว่าสมบูรณ์ แน่นอนว่า จักรพรรดิปิงก็เรียนรู้จากเศษเสี้ยวไม่สมบูรณ์บทนี้ ถึงจะเป็นแค่บทที่ไม่สมบูรณ์ แต่ทำให้จักรพรรดิปิงมีพลังที่เกินใต้ล่า กลายเป็นผู้แข็งแกร่งที่ยิ่งใหญ่แห่งราชวงศ์โจเซิน พวกเจ้าอาจจะเคยได้ยินเรื่องราวของจักรพรรดิปิงมาไม่น้อย แต่ตำนานที่เล่าต่อกันมานั้น เป็นแค่ส่วนหนึ่งของภูเขาน้ำแข็งเท่านั้น ความแข็งแกร่งของจักรพรรดิปิง เกินกว่าที่พวกเจ้าจินตนาการไว้มาก ปีนั้น หากจักรพรรดิปิงมีใจจะครองยุทธภพ เกรงว่าราชวงศ์เซินคงจะจบสิ้นไปแล้ว หากจักรพรรดิมีใจจะเป็นใหญ่ที่สุดในยุทธภพ เกรงว่าราชวงศ์เซินคงจะไม่มีตัวตนอยู่หรือ เมื่อได้ยินคำพูดนี้ ทุกคนต่างเหวอ อารมณ์บนใบหน้าตกใจสุดขีด ราชวงศ์เซินแข็งแกร่งเพียงใด พวกเขารู้สึกดี พลังของคนคนเดียวจะสามารถทำลายราชวงศ์ที่ยิ่งใหญ่ได้หรือ ในยุทธภพนี้ มีผู้แข็งแกร่งเพียงนี้หรือ เมื่อคิดถึงเรื่องราวมากมายที่ผ่านมาในหุบเขาเซอู คิดถึงเทวสถานที่มโหฬารเพียงนี้ ทุกคนไม่เชื่อก็ไม่ได้ จักรพรรดิปิงอาจมีอำนาจทรงพลัง สามารถทำลายราชวงศ์โจเซินได้ สำหรับพวกเขาแล้ว จักรพรรดิปิงเป็นผู้ที่แข็งแกร่งเกินกว่าที่พวกเขาจะจินตนาการได้ ไม่อยากจินตนาการเลยว่า วิชาเทพเซียนของจักรพรรดิปิง จะเรียนรู้วิชาบทหนึ่งมาจากเศษเสี้ยวนี้ เคล็ดลับแห่งโชคชะตาทั้งเจ็ดสิบสองคืออะไรกันแน่ แค่เพียงหนึ่งบท จึงทำให้มีพลังถึงเพียงนี้ หากวิชายุทธทั้งสิบสองบทสมบูรณ์ จะก้าวหน้าถึงระดับไหนกัน ได้ครอบครองมรดกของจักรพรรดิปิงหรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับโชคชะตาของพวกเจ้า ผู้หยวนพูดอย่างเฉยเมย จักรพรรดิปิงรู้แจ้งวิชาเทพเซียนนี้เพียงแค่มอง ขอเพียงพวกเจ้ารู้แจ้งวิชาเทพเซียน ที่จักรพรรดิปิงรู้แจ้งในตอนนั้น ก็ถือว่าผ่านการทดสอบ รู้แจ้งวิชาเทพเซียนที่จักรพรรดิปิงรู้แจ้งหรือ คำพูดนี้ของร่างสลัวผู้หยวน ราวกับน้ำแข็งที่ทะลวงเข้าสู่ร่างกาย ทำให้ผู้คนที่เร่าร้อนคึกคัก เปลี่ยนเป็นเย็นเยือกในทันที จักรพรรดิปิงแข็งแกร่งเพียงใด คนผู้นั้นเป็นผู้แข็งแกร่งที่สามารถจัดการราชวงศ์โจเซินได้เพียงผู้เดียว อยากจะรู้แจ้งวิชาเทพเซียนที่จักรพรรดิปิงรู้แจ้งในปีนั้น มันจะง่ายได้เชียวหรือ ในปีนั้น ตอนที่จักรพรรดิปิงรู้แจ้งวิชาเทพเซียนเบื้องหน้าหยกนี้ ก็เป็นเพียงแค่จอมยุทธเท่านั้น วิชาเทพเซียนที่ท่านรู้แจ้ง เป็นเพียงวิชาเทพเซียนระดับวิญญาณบทหนึ่งเท่านั้น แต่เมื่อวิชาเทพเซียนบทนี้ สามารถบรรลุให้สมบูรณ์ได้ เมื่อถูกทำให้สมบูรณ์อย่างไม่หยุดหย่อน พลังของเขาจึงไม่ได้อ่อนแอ กลายเป็นวิชาเทพเซียนระดับนภาที่แข็งแกร่งมาก ขอเพียงพวกเจ้ารู้แจ้งแค่เล็กน้อย เท่าเส้นขนก็ถือว่าผ่านการทดสอบ ผู้หยวนมองใบหน้าทุกคนที่ซีดราวขี้เถ้าที่เผาไหม้ จึงพูดอย่างยิ้มแย้ม อะไรนะ วิชาเทพเซียนระดับนภา เมื่อได้ยิน ทุกคนตาลุกวาว เพราะว่าตกใจเกินไป ทุกคนเลยยืนอึ้ง วิชาเทพเซียนระดับนภา เป็นวิชาเทพเซียนที่มีแค่ในตำนาน ในประวัติศาสตร์ราชวงศ์โจเสินพันปี ไม่เคยมีผู้ใดถือครองวิชาเทพเซียนระดับนภา แม้แต่ในคลังหนังสือ ยังไม่มีการบันทึกวิชาเทพเซียนระดับนภา ตำนานของวิชาเทพเซียนระดับนภา เหมือนกับตำนานของเซียนทั้งสามที่มีมาแต่โบราณ ล้วนเป็นแค่จินตนาการเท่านั้น มีคนกล่าวว่าต้องไปถึงตำหนักเซียน จึงจะสามารถเรียนรู้วิชาเทพเซียนระดับนภาได้ เริ่มเรียนรู้กันเถอะ ผู้หยวนโบกมือ ด้านบนของหยกขนาดใหญ่เกิดสีเขียวอ่อน จากนั้นก็ปรากฏเสาสีฟ้าประกายเขียว เสาแสงสีฟ้าส่งลงมาบนผืน เกิดเป็นเบาะรองนั่งแต่ละผืนแต่ละผืน ขอเพียงนั่งอยู่บนเบาะรองของพวกเจ้า จะสามารถมองเห็นความลึกลับที่ซ่อนอยู่ภายในของหยก จำเอาไว้ มีเวลาเพียงแค่สามวันเท่านั้น หลังจากผ่านไปแล้วสามวัน ไม่สามารถรู้แจ้งวิชาเทพเซียน ข้าจะเคลื่อนย้ายพวกเจ้าออกไป หลังจากคำพูดสุดท้ายของผู้หยวน ร่างของเขาก็กลับเข้าไปในเสาแสงจ้า ที่ถูกสร้างโดยเสาสีฟ้าประกายเขียวทั้งสามสิบหกต้น หลังจากที่ผู้หยวนแอบเข้าไป ห้องโถงใหญ่ก็เงียบลงในทันที จากนั้นผู้คนต่างพูดคุยถกเถียงกันอย่างตื่นอกตื่นใจ จะสามารถเรียนรู้วิชาเทพเซียนระดับนภาจากหยกชิ้นนี้หรือ ไม่ว่าพวกเจ้าจะเชื่อหรือไม่ แต่ข้าไม่เชื่อว่าวิชาเทพเซียนระดับนภาจะมีเพียงแค่ในตำนานเท่านั้น อีกทั้งจะต้องมีสำนักเซียนถึงจะถือครองได้ ข้ายอมรับว่าจักรพรรดิปิงแข็งแกร่งกว่าที่เขาเล่าขานกันมา แต่วิชาเทพเซียนระดับนภา ตีข้าให้ตายข้าก็ไม่เชื่อ ไม่มีผู้ใดเชื่อว่าจะสามารถรู้แจ้งวิชาเทพเซียนระดับนภาได้จากหยก พี่หลินเจียนเชื่อหรือไม่ เมื่อเย่เหวยได้ยินคำพูดคุยนินทาของทุกคน จึงมองหลินจือเหยียนเพื่อมีความคิดเห็น แล้วจึงถามขึ้นเบาๆ เย่เหวยก็ไม่เชื่อเหมือนกัน แต่เมื่อเขาคิดถึงภาพเขาชิงซานลูกนั้นที่อยู่ในหัวของตน เย่เหวยจึงลังเล หากตัวเองเดาไม่ผิด ภาพเขาชิงซานที่อยู่ในหัวนั้น คงจะเป็นภูผาศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นที่รู้แจ้งของเซียนทั้งสามตามคำเล่าลือ ยุทธภพใบนี้มีเรื่องราวแปลกประหลาดมากมายนะไม่ถ้วน ไม่ลองแล้วจะรู้ได้ยังไง หากไม่มีทางรู้แจ้งวิชาเทพเซียนระดับนภา แสดงว่าความสามารถของพวกเรายังไม่เพียงพอ หากโชคดีสามารถรู้แจ้งได้ พวกเราก็จะได้มรดกของจักรพรรดิปิง หลินจือเหยียนที่ขมวดคิ้วอยู่ก็ผ่อนคลายลง มองเย่เหวย ยิ้มเล็กน้อยและพูดออกมา อืม เย่เหวยพยักหน้า คำพูดนี้ของหลินจือเหยียนทำให้เย่เหวยรู้สึกเหมือนเปิดโลกกว้าง ไม่ลองแล้วจะรู้ได้อย่างไร ขอเพียงได้รู้แจ้งเล็กน้อย เท่าเส้นขนก็ถือว่าผ่านการทดสอบ คงไม่ยากมาก <laughs> ฮ่าฮ่า เข้าใจปัญหาข้อนี้ดี เย่เหวยจึงหัวเราะ แล้วเดินตรงไปนั่งบนเบาะรองนั่งที่สร้างโดยเสาแสงสีฟ้าประกายเขียว จากนั้นไม่นาน หลังจากที่ผู้คนถกเถียงกัน ไม่ว่าบนหยกก้อนนี้จะมีวิชาเทพเซียนระดับนภาหรือไม่ ลองดูสักหน่อยก็ไม่เลว เวลาสามวัน ต้องรู้แจ้งวิชาเทพเซียนหนึ่งบท เวลาสั้นเกินไป เมื่อคิดได้ถึงข้อนี้ ทุกคนค่อยๆนั่งลงบนเบาะรองนั่งสีฟ้าประกายเขียว มองไปที่หยก เวลากระชั้นชิด จึงเริ่มรู้แจ้งวิชาเทพเซียน